ไฟสวยมากเลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EGA Zone Official นะครับผมวันนี้ผมมารีวิวพัดลม Cooling Fan ที่ถัดมาจากรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกก็เป็น F1 ส่วนตัวนี้เป็น EGA Type F2 ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็แตกต่างกับรุ่น F1 ตรงที่มันมีไฟเพิ่มขึ้นมา ปกติ F1 จะมีไฟด้านนอก แต่ตัวนี้จะเป็นไฟที่ด้านนอกด้วย แล้วก็ด้านในวงด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในกล่องเขาให้อะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าไปในกล่องนะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของมันนะครับผม มันก็จะคล้ายๆกับ F1 ด้านหลังก็จะเป็นฟังก์ชันของมันนะครับ ฟังก์ชันของมันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เป็น Multi Color Lighting นะครับผมไม่ได้เป็น RGB แบบว่าสเปกตรัมหมุนลื่นอะไรขนาดนั้นนะครับผมคือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่า Multi Color สีมันก็จะค้างไว้อย่างนั้น พวกข้อมูลต่างๆ อย่างอื่นก็คล้ายๆกับ F1 เลย แกะออกมาเลย อันนี้เราได้แอบแกะไปประกอบแล้วนะ จริงๆมันจะมีถุงให้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวพัดลม EGA Type F2 เลยนะครับผมก็จะมาเป็นตัวสีดำนะครับ ขอบสีดำแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขอบใสนะครับผมเป็น Dual Light นะครับก็คือมีตรงนี้เป็นไฟแล้วก็ตรงใบพัดนี้ก็เป็นไฟเหมือนกัน ก็จะเป็น Multi Color อย่างที่บอกไป ตรงนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ EGA F2 อะไรก็ว่าไปนะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายอีกแล้วง่ายมากก็จะเป็นตัวนี้ครับ 4 pin Molex สามารถต่อเข้ากับ power supply อันนี้ง่ายมากนะครับผมต่อปุ๊บใช้งานได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็จะเป็นรูเอาไว้หมุนตัวน็อตที่เขาแถมมาให้ตรงนี้นะครับผมเข้ากับเคสคอมพิวเตอร์ คือเราจะสามารถจัดวางตัวพัดลมยังไงก็ได้ในเคสคอมพิวเตอร์นะครับผมตัวอย่างก็มีให้เห็นเยอะแยะมากนะครับ ซึ่งไซส์ของมันตัวนี้นะครับผมพัดลม EGA Type F2 ตัวนี้ไซส์ของมันก็เท่ากับ F1 เลยก็คือ 120 มิล แรงลมก็เท่ากันนะฮะ อยู่ที่ 1,500 RPM แล้วก็พวกเสียงอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ กับตัว F1 ก็คือ 27 เดซิเบล ตัว Max Airflow ของมันจะอยู่ที่ 56.8 CFM นะฮะ แกนใบพัดของพัดลมเป็นระบบแบบลูกปืนนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Hydro Bearing ซึ่งมันก็จะยืดเรื่องของอายุการใช้งานของพัดลม แล้วก็เรื่องของเสียงเนี่ยก็ลดให้มันเบาลงด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไฟกันดีกว่านะ แต่วันนี้เราจะไม่ประกอบกับตัวเคสให้ดู ประกอบกับตัว power supply เลยนะครับผมอันนี้ผมอาจจะรุงรังนิดนึงนะ แต่ว่าจะโชว์ให้ดูว่ามันประกอบง่ายมาก เพียงแค่คุณมี power supply แล้วก็ตัว power supply ของคุณมีตัว 4 พินตัวนี้ เดี๋ยวผมลองให้ดูประกอบให้ดูง่าย ๆ เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไฟกันว่าไฟมันสวยแค่ไหน นี่นะฮะ ตรงตูดของตัวพินนี้นะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปฮะนี่แน่นละ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราสามารถเอาไปประกอบกับตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผม ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งานแล้วเนี่ย ไอหัวพินเนี่ยมันจะว่าง เราสามารถต่อได้มากเลยนะ แบบว่าแล้วแต่จำนวนเคสที่มันใส่เข้าไปได้ เคสตัวหนึ่งอาจจะใส่ได้ 6-8 ตัวอะไรก็ว่าไป นี่ผมเสียบแล้วโอ้โหไฟสวยนะ เอาจริงไฟสวยมากเลยนะ นี่ฮะตัวใบพัดมันก็มีไฟ นะครับแล้วก็ค่อนข้างเย็นเย็นเลยแหละ แล้วไฟก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับผมก็คือมันจะยิงไฟมาเป็นไฟแบบว่า multicolor สีเดียวเลยปื๊ด ค้างไว้อย่างนี้นะครับที่ใบพัด อันนี้ไฟสวยมากนะครับแต่ว่ามันแค่ไม่ใช่ RGB คือมันไม่สามารถปรับได้แล้วก็ไม่ใช่ Aura Sync ด้วยนะครับผมเอาไว้ตกแต่งเพิ่มความสวยงามให้กับเคสคอมพิวเตอร์ของคุณแล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน flow ลมให้คอมพิวเตอร์ของคุณใช้งานได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมเสียงนี่แทบไม่ได้ยินนะขนาดก็บอกไปแล้วฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะสำหรับพัดลม EGA Type F2 ตัวนี้ใครที่สนใจนะครับสามารถซื้อในเพจเราได้แล้วใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆของพัดลมนะครับเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลย www.egazone.com นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ